กับข้าวครับกับข้าว
วันนี้ช่องกับข้าวหรรษาจะมาทำเมนูพะโล้หมูนะครับ เริ่มต้นมาเราก็จะมาหั่นหมูก่อนนะครับ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆแล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาล้างนะครับ ล้างหมู อ่าอันนี้คือไข่ต้มนะครับ ไข่ที่ต้มมาแล้วเป็นไข่ต้มยางมะตูมนะครับ แล้วก็มาปอกไข่ เสร็จแล้วก็มาติดติดเตานะครับ เปิดหม้อใส่น้ำตาลปี๊บลงไปหนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็ เครื่องตุ๋นพะโล้นะครับ ใส่ลงไปปรุงรสชาตินะครับ น้ำตาล น้ำปลารสดี อ่าแล้วก็พระเอกของเราซีอิ๊วดำนะครับ ผมพอน้ำเดือดเสร็จแล้วก็ใส่หมูลงไปนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ จากนั้นก็เอาเต้าหู้มาทอดนะครับ ทอดเสร็จแล้วก็จะมาหั่นนะครับ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ใส่ลงไปในพะโล้นะครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลย
น่ากินแบบนี้เลย
เสิร์ฟคู่กับน้ำพริกน้ำปลานะครับ เสร็จแล้วมาลองชิมกันดูครับ อืมแซ่บ